I hope you don't mind me showing up like this.
เอาเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวพบเกม state of decay นะ
I kind of feel weird about it.
ครับผม เหมือนกับว่าเขาให้เราไปทำอะไรวะเนี่ย
Jurassic Junction, this is Captain Logan. It's
โอ้โห ไปตรงนี้เลยเหรอ
I've been harvesting those poison glands.
มันไกลเกินอะเดี๋ยวผมอยากทำ quest แบบอันนี้ก่อนละกัน ของคนนี้ก่อนละกันนะ
Meet me over at Doc Hoffman's lab.
I'll get there as soon as I can.
Roger that. Make sure to gear up, but leave some room in your pack.
เราต้องคุยกับใครอะ อ้าว ไม่ได้อีก
Hello? Is anybody out there?
อ้าว
I'm on my own and the fever's getting bad.
เพื่อ
I'm not gonna last much longer.
คุยอะไรกับใครวะเนี่ย คุยกันบานเบิกไปหมด
I wish I could take it back, but I can't.
ตอนนี้เขาคุยอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะครับ
I don't want to die alone out here.
เรา reload กระสุนลูกซองก่อนแล้วกันตอนนี้ เอ๊ะทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าทำไม่ได้แล้วก็
Thanks. I know I'm not the easiest to live with sometimes, but I'll make it worth your while.
โอ้โห มี quest ตรงนี้ว่ะ เราต้องไปตรงนี้
This is it. Home sweet home.
All right.
โอเค เราได้พวก
Y'all come by and let me know if you change your minds.
อ๋อ นี่ไง เขาต้องการเข้าเป็นพวกเรานะครับผม ได้มาแล้วครับคนนี้
Even before the army retreat, it had been gathering up every scientist and engineer it could find.
จัดไป เราได้ สหาย มาลุยงานแล้วครับ
Biologists, chemistry professors,
แต่ตอนนี้มันจะมืดแล้วอ่ะ
forensics, anyone who might be useful.
เราจะแย่เอาปะเนี่ย
I was fortunate enough to be pulled out of a particularly nasty situation by some very brave soldiers.
เบิกน้ำมันมาถุงหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่เบิก น้ำมัน
The next thing I knew, I'd been assigned to one of the science teams working on the Zed problem.
นี่ เอามาเติมรถก่อนครับ คือรถเฉย ก่อนที่จะมืดนะฮะ เดี๋ยวเราต้องลุยไปตรงด้านล่างนะผมทำ quest หลักก่อนเลยแล้วกัน ตรงนู้นนะ 1,800 เมตร ไปทางไหนบ้าง เฮ้ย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 โอ้ย ประตูแตก เราไป โอ้ยโอ้ย โอเค โอเค โอ้โห หลังอีก พึบเลย ประตูแตกเฉย แย่ละ แย่ละ งานเดือดครับจังหวะนี้ ดีมาก เพื่อนจัดการเลย อย่ามายุ่ง โอ้โห โคตรเยอะ นี่ไง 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 ลงไป โอ้โห กระหน่ำมาเลยเพื่อน
My last group worked hard to build this place up.
อะไร อะไรครับ
It was worth it.
อย่ามายุ่ง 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 โอ้โห ประตูแตกเลยฮะ ไปโลนี่คือแบบ มันโหดมาก ต้องระวังให้ดีเลย แล้วมันอยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะ ผมต้องไปตรงนู้นครับผม อย่างไกล โห บรรยากาศกลับมามืดอีกครั้งหนึ่งนี่คือแบบ เหมือนมืดไวมากจริงๆนะ <laughs> ครั้งนี้ไปได้ปะได้อยู่ครับ ลัดกลางทุ่งนา ตรงนี้ครับ
Hey there.
จอด
Glad you made it. Let me brief you on what's next.
ไอคนพวกนี้ใช่ไหม
Remember those plague walls? Today I'll show you how to take them down.
จัดไป จำได้ว่าเขามีของอยู่ด้านหลังนี่ น้ำมันกระสุนยา พึบ
Now that's quite a load.
เอาเฮ้ยเขาไปนู่นว่ะไม่เป็นไร
Told you already that these walls are
ขอหาของแถวนี้ก่อนแล้วกัน
On top of that,
นี่ไง
they're surrounded by a toxic soup that'll kill you quick.
นี่ไง เอากล่องซ่อมมา
Sure.
มีมอสแฮะเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า
Could be worse.
ระเบิดจำๆเลย ให้เขาลุยไป <laughs> เก็บกระสุนไป กล่องซ่อมผมว่าซ่อมรถสักหน่อยดีกว่า ประตูแตกไปข้างนึงนี่คือแบบไม่คุ้มเลยตรงนี้ โอ้ย ว่าแล้ว หลังเข้า ดีมากเพื่อน จัดการเลยเพื่อน
Team was assigned the name Echo Lab. Initially, most of the lab focused on anti-Zed weapons
เอาเฮ้ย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 
boosting presence. After all, if the Zeds don't hear you, they probably won't
เดี๋ยว <laughs> อะไรวะ น่ะ รถเลื่อนได้
My own small group explored undead biology.
งงแป๊บ
Specifically, we studied the blood.
หลังรถไม่น่าจะมีอะไรมั้งหมดละ
I better slow my roll. The deadhead plague's gonna creep up on me.
มี นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นระเบิดนะครับ เหมือนกับว่าเขาให้เราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องไปตรงไหน ไปตรงนี้นะ ปักขึ้นรถมา และทำตอนกลางคืนซะด้วย รู้เรื่อง บอกเลยว่ารู้เรื่องแน่ๆ มืดๆแบบนี้
I'm afraid we've got a horde in the area.
ตรงเครื่องบินครับ
Okay, hold up for a second.
อ๋อเฮ้ย อย่ากลิ้งดิ แรงไปหน่อยโทษทีเพื่อน แล้วเป็นไงต่อ เขาให้เราไปไหนวะ เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะ อันนี้ผมไม่มั่นใจฮะ เราต้องลงจากรถใช่ไหม โอเค พอลงแล้วก็ต้องคุยกับเขา เขาอยู่ตรงนั้นครับผม มานี่เร็วๆ
That's fantastic.
ใจเย็นดิเพื่อน อะไร เอาเข้าไปบวกเฉยเลย โอ้ยดูมัน ดูมันทำ ดูมันทำ <laughs> ดูมันทำกัน โอเค เร็วๆๆๆไหนมีอะไรให้ทำ โอ้ โห
I think that wall is made of dead bodies.
หัวใจแดงครับ บอกเลยว่ายังโหด
Here are some toys the doc... I call them plague busters.
เขาให้ยาไอ้นี่มา
Let's go see how they work.
เราต้องใช้ครับผม
You see that red bloater belly behind that
เราปาใส่แล้วก็ยิงตรงนี้ เดี๋ยวเรารีโหลดกระสุน ก่อน
That's the spot we need to target with all our attacks.
ปึ๊บ เอ้าเฮ้ย
And throw one of those plague busters into the cloud and see what happens.
เอ้า ผมปาไปแล้วเนี่ย บัก
Let's see how you do. On top of that plague buster,
เร็วเร็วเร็ว สอง
and hit that bloater belly hard.
เสร็จไปแล้วหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง
Only that exposed bloater belly can actually be hurt.
reload reload reload
Other spots on the wall are
โอเค
up.
สวยสวยสวย ปึ๊บ ปึ๊ บ
Thing to remember,
ปึ๊บ
this is going to draw a bunch of plague zombies.
ปึ๊บ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
See the difference?
เร็วเข้าเร็วเข้า
No poison gas, and the bloater belly loses its protective shell.
<laughs> ลบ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 โอ้โหเยอะ มาก
To damage that exposed bloater belly with bullets,
โอเคเร็ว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 
explosives, or sticks. It regenerates that shell pretty quick.
อุ้ย แย่ละ
Hit it hard and fast after throwing that plague buster.
เร็ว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  โอ้โห
Kill the screamer! Fast!
กิมเมอร์ โอเค แตก
Thing we should talk about.
แต่ไม่จบเท่านี้
That's how it's done.
โอ้โอ้เดี๋ยว
As you can see, taking one of these plague walls down is not an easy task.
ระเบิด เปิดไป โอเคโอ้โห เยอะมากเพื่อนโอ้โอ้ย ผมต้องรีบเคลียร์ละผมต้องใช้รถ ต้องใช้รถมาช่วยเพื่อนละแป๊บนึง ไม่ไหวไม่ไหวงานนี้ยาก งานบันเทิงครับจังหวะนี้ โอ้โห ไหนเพื่อน อยู่ไหน โอเคเรียบร้อยไหม โอ้โห อย่าพึ่งตะโกน
Time to reload.
ไหนวะ เงียบปากไปเงียบปากไป โอ้โห ไหวไหมเนี่ย เพื่อน
The doc has offered. Thanks.
ไหวใช่ไหม
It's nice to be part of the team again.
โอ้
Let me call the doc and let her know.
แทบตาย <laughs> เกือบไม่
Hey, Doc, it's me.
รอด
Just wanted to confirm my transfer to Jurassic Junction.
Message received, Captain.
มีของดีครับที่นี่
I'll begin relocating operations to our designated overload position.
ได้ดาบมานะ
Understood. Logan out.
เอามาแทนอาวุธของเรา
Ah, yes. I'm gonna miss that sunny, warm disposition.
เอาไปขายได้นี้
All right. How about you show me where I'll be bunking?
ได้น็อตเพิ่มด้วย
That's a good idea.
น
Where am I going to put that?
ี่ ของดีพึบเลยนะ
Yep, that's a keeper.
โอ้โหได้ปืน ไอ้พวกนี้มันขายได้ผมอยากเอาไปขายอ่ะ โอ้โห หลังรถน้ำมันพึบพับ ในที่สุดผมก็ยอมเสียสละของ วางทิ้งไปก่อน
The primary question I've tried to answer is,
ผมเอา ลูกซอง มา
where did Blood Plague come from?
แล้วก็ปืน
Though we had scattered reports of similar infections after the outbreak,
อันนี้ช่างมันแล้วกันปืนนี้
plague zombies didn't appear for quite some time. Were the Zeds evolving somehow?
ไปลุยต่อ
Was this a natural development or something artificially?
พาเขาไปส่งที่บ้านครับ แต่ว่าผมอยากจะมาลุยตรงนี้ก่อน
Questions like those kept me and my team very busy, I can assure you.
น่าจะทำได้ อยู่แหละ บอกเลยว่าโคตรเดือดเมื่อกี้นี้ ดีนะที่คนนี้ติดเชื้อยากครับ ถ้าติดเชื้อง่ายนะ โอ้โห บอกเลยว่าบรรลัย
This stuff looked useful, so I brought it home.
Yo,
นี่ไง
you the evac team?
มีอะไรให้ทำเอ่ย
I'm afraid not.
มีปืนแฮะ ลบไป
So fucked.
หาต่อไปครับ
I'm one lucky son of a gun.
ว่าไง เพื่อน
Can't believe I let myself get infected.
เฮ้ยหลัง เกือบไป ละ
Retrieve the cure we brought in. Can't believe I let myself get infected. Now I'm too weak. Can't believe I let myself get infected. Now I'm too weak to retrieve the cure we brought in. Thanks, amigo. I'm not sure I deserve it, but I appreciate it.
Stay strong and don't go anywhere. I'll be right back.
ยังไง ไหวไหม
Hey there.
Are you up for some trading?
Cool. You really think I can help? I mean, look at me.
You're a soldier, right? You can do this.
มัน ไปแล้ว ไปตรงนี้เหรอ
Yeah, some fucking soldier.
Jurassic Junction, this is Captain Logan.
อ้าว
It's time I showed you why I've been harvesting those poison glands.
ไหวไหมเนี่ยเพื่อน ป่ะ
Meet me over at Doc Hoffman's lab. There's one more thing we should talk about.
Hang in there. Be there in two shakes.
อ้าว เพื่อนเรายังไม่ได้เข้านี่เลย
Roger that. Make sure to gear up, but leave some room in your pack.
ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย เราทำภารกิจนี้ซะแล้ว ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่า quest มันทับกันป่ะนะ ผมกลัว quest มันทับกันอะ
Eyes up. This is the place.
มาตรงค่ายนี้ ครับ
Last time I was here, I acted like such a badass.
มาหาของในค่ายนี่อีกแล้ว
Like I was fucking invulnerable.
แล้วบอก อุ้ย อุ้ยแย่ละ โอ้โอ้ระเบิด
Like me on a mission like this.
โคตรเยอะ เยอะมาก เดี๋ยวเด้อ ไหนวะ
Yeah, that'll keep you quiet.
เร็ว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  ไปโลไปโล
Cloud smells awful.
โอ้โห แย่ละแย่ละ แย่ละ โอ้โห เยอะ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  โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไปโล แย่แน่ แย่แน่
Sick. Real sick.
โอ้โอ้โอ้ติดเชื้อละ
Better get the doc.
แย่ละ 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 แย่ของจริง ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวแน่ ทุกคนจะลำบากเอา มาขึ้นรถขึ้นรถ เร็วเร็วเร็ว
No.
ไม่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 
No!
ไม่เพื่อน
No! No!
ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดครับ พวกเขาตายแล้ว ไม่นะ ไม่เพื่อน โอ้โห เพื่อนไม่ ออกมา ออกมาสิ โอ้โห พวกมันดุร้ายมาก เราทำไงดีวะ
All this weight's gonna slow me down.
จะแย่แน่ ปืนนี้เป็นออโต้ด้วย เราไม่สามารถใช้ได้นะเนี่ยปืนเนี้ย โอเค เราสามารถยิงลมได้ครับ
That cloud is pure poison.
แต่คนนี้จะยากนิดหน่อย
Almost there.
เร็วเข้าเร็วเข้า ขอละ ขอละ สวยงาม เราได้ของมาก็จริงครับ แต่เราเสียผู้คนไปเยอะมาก
As we researched blood plague,
โอ้โห
I decided that we needed additional field testing. I wanted to find a secluded region
เราเสียคนไปเยอะจริง เอาไงดี
that would allow us to study how this contagion might be evolving in isolation.
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บของกันดีกว่า
I convinced the men in charge that Trumbull Valley would offer an ideal location to test my theories.
ผมคิดว่าเรา ต้องซื้อ อะไรสักที่หนึ่งแถวๆ เนี้ย ผม จำได้ว่าตรงนี้มันมี โอเค มีบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย เราซื้อได้อยู่ครับ โอ้ยติดเชื้อหนักเลย ขอละบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ มีที่แบบว่าช้อปปิ้งไหม ไม่มี โอ้แย่แล้ว เราต้องไปเอาบ้านหลังอื่นแทนครับ บ้านหลังนี้ใช้ไม่ได้ จะไปหลังไหนดี ก็คงจะมีแค่ โห ต้องไปเรื่อยๆก่อนอะ หลังไหนดีวะ หาดิ หาให้เจอ หาให้เจอ ตรงนี้ไม่ได้ หาเจอ หาเจอ โอ้ ติดแล้ววะเนี่ย จู่ๆก็ตูดยกเฉยเลย งั้นเราไปตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มีรถคันใหม่ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้แล้วกัน ซอมบี้เยอะมาก เยอะจริง เร็วเร็วเข้า เร็วเข้า ตรงนี้แหละ
Gotta finish that one.
อุ๊ยหลัง เวยเลย โอ้เยอะเยอะเยอะมาจากไหนกันวะ ขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้ย เอาเฮ้ย ขึ้นไปดิ เยอะมาก โอ้โห เร็วเข้า เร็วขึ้นไป อย่าไปยืนเฉยๆทำไม โอ้ โอ้เยอะมากเลย
I should reload.
แย่แน่แย่แน่
I'm on my last mag here.
อยู่ไหนวะ มันมากันเต็มเลย นี่ไง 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 เราประหยัดไม่ได้ครับกระสุน
That's my last shot.
กระสุนหมดละ เอาละเสร็จแล้วละ หืม หืม อือหืออย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง โอ้ โอ้ ไม่ได้ต้องเคลียร์ พวกซอมบี้พวกนี้ให้หมด เอาแวกข้าง
Holy hell, that's heavy.
อืม เออ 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 เออจะไม่ไหวแล้ว จะแย่เอาแล้วเนี่ย ได้ยัง ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พออีก สุดท้ายเราต้องซื้อที่นี่ ซอมบี้มันมาละ มันได้ยินเสียงเรา
I've seen a lot of places where we could set up an outpost, but
มา
this one feels different.
โอ้มันตีเราก่อนได้ยังไงเนี่ย หืม หืม หืมยังไงครับ โอเคตรงนี้จัดได้อยู่
The outpost is secure. It's good to go.
เก็บไปให้หมดของ เราต้องใช้ลูกซองครับ เรามีอะไรบ้างที่เราต้องใช้ตอนนี้ มียาที่เราต้องกินก่อนเอาระเบิดไฟมา แล้วก็ ยา เราต้องใช้
That's the last one.
เพิ่ม เลือด
Just one left.
แล้วก็ ต้องมีกระสุนลูกซอง โอเคประมาณนี้ เคลียร์ของแป๊บ
Not bad.
เรากลับมาเอาของอีกครั้งหนึ่งครับ บอกเลยว่าของพึบพับ จากศพพวกนี้ มีของดีอยู่ ก็จะมีปืนนะแต่ว่าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ กระสุนลูกซองเอามา อะไรที่เก็บได้เก็บไปก่อน ผมสงสารเพื่อนคนนี้จัง
No way they missed that.
แย่ละ
No room for that.
แย่ละ ลงไป ลงไปโอ้ ลงไป ลบลบ แย่แน่ ซอมบี้พวกนี้มันดุร้ายมาก เราต้องกระหน่ำยิงไป โอเคเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า ก่อนทุกอย่างจะแย่ลงไปมากกว่านี้ พวก ซอมบี้นี่คือแบบ
No way they missed that.
ลูกซองมา
No room for that.
หลบไปอย่ามายุ่งกับเรา เยอะมาก หลบไปโอ้ โอ้ มา
Time to reload.
กระสุนหมดแย่ละ เออ ยังไง
I got a rest.
เรียบร้อยไหม โอ้ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากแบบนี้สิ ไอ้พวกซอมบี้เวนะ คนนี้เขามีระเบิดนะครับ เอามา กับอาวุธที่น่าสนใจ ไม่น่ามีอะไรละ สิ่งของพึบพับเลย
Now that's quite a load.
นี่แหละคือสิ่งของที่เราต้องการ แต่ว่ามันไม่เพียงพอ ของมันเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไร เราไปตรงนี้ดีกว่า มาถึงแล้วเพื่อน ไหนต้องทำอะไร
The doc has authorized. Thanks.
โอเคเราต้อง พาเขากลับบ้าน
It's nice to be part of your team again.
เขาต้องการกลับ บ้าน
Let me call the doc and let her know. Hey, Doc, it's me.
หมาสิ
Just wanted to confirm my transfer to Jurassic Junction.
หมาไม่หยุดไม่หยอดเลยนะ
I'll begin relocating operations to our designated overlook position.
ไม่ยอมแพ้เหรอ
Understood. Logan out.
มานี่ มา นี่สิ
Ah, yes. I'm gonna miss that sunny, warm disposition. All right. How about you show me where I'll be bunking?
ต้องการเข้าร่วมปะเนี่ย
Smart thinking.
Soon after the bridges went down,
ได้เลย
we stopped receiving outside broadcasts.
เราจะพาเขากลับบ้านนะครับ
I still
ใกล้ถึงบ้านเราละ บ้านเราอยู่ข้างบนนี่เอง ขึ้นไปค่อยๆไป โอ้โห พวกซอมบี้นี่เกลื่อนกลาดไปหมดเลย
We've done a pretty good job fortifying this place, but I might be able to provide a few tips.
ถึงละ เรียบร้อยเราได้คนเพิ่มมาแล้วหนึ่ง
That's a good idea. This is it.
รู้สึกว่าเขาจะติดเชื้อด้วยนะ
Home sweet home.
โอ้โห
Thanks for letting me join
เราต้องรักษาเขาแน่
your team.
โอ้กระตุก กระตุก
I'll be here when you need me.
Hey there. I've been listening to your chatter over the radio, and you're doing it all wrong.
โอเค เราต้องรักษาเขาอ่ะ มา เข้าบ้านก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราไม่มีของรักษา
Lucky for you, I'm here, and I'm willing to help you out.
เขาติดเชื้อหนักมาก 2 ชั่วโมง
Who is this? What do you want?
เขาก็จะไม่รอดแล้ว
I'm the person who can solve all your problems.
แต่เรามียาอยู่ ไม่ต้องห่วง
All you have to do is come over and chat.
เรียบร้อย เขาหาเป็นปกติแล้ว
Am I the only one who's not on board with this?
อ๋อทีนี้ก็เป็นหน้าที่เราเก็บของต่อ